สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้มีโอกาสไปจับโดรนตัวใหม่ของ DJI นะครับ รุ่น FPV drone รุ่นนี้บินสู่อากาศด้วยความเร็วและพลังการควบคุมมีออปชั่น สาม รูปแบบ ทั้งจอย หรือว่า goggle หรือว่า Motion Controller Reality นะครับ ออกแบบทรง Aerodynamic นะครับ น้ำหนักดี แบตทรงพลังมาก และการต้านลมที่ดีกว่า ด้านหน้ามีไฟ แอล อี ดี ปรับสีได้ทำให้โดรนมีมุมมองที่unique นะครับ มาพร้อมกับ Super Wide หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา video lens นะครับ วิดีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับทำให้วิดีโอ smooth ทำความเร็วดีมากนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเวลาเพียง สองจุดศูนย์ วินาทีครับ ใบพัด สี่ ตัวโรโรเตอร์แต่ละตัวมีใบพัด สาม สาม ใบพัดต่อโรเตอร์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เร็วมากเลยครับ สวัสดีครับ